เรียนท่านวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี นางสุภกรเลิศประภัยที่เคารพยิ่ง ในนามของคณะเจ้าหน้าที่หอสมุดแห่งชาติชลบุรี ขอกราบขอบพระคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ประกวดเล่านิทานสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาณโอกาสนี้ การประกวดเล่านิทานสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาครั้งนี้ เป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่านกิจกรรมหนึ่งของหอสมุดแห่งชาติชลบุรี ที่สืบเนื่องมาจากการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการสำหรับครูระดับประถมศึกษา เรื่องเล่านิทานอย่างไรให้เด็กรักการอ่าน เมื่อวันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา มีผู้เข้าอบรมจำนวน สามสิบสอง คน หกสิบสอง คน เพื่อให้ผู้บริหาร ครู ศึกษานิเทศ บรรณารักษ์ นักวิชาการวัฒนธรรม และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้นำความรู้จากท่านวิทยากรไปถ่ายทอดต่อ เพื่อเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติงาน และเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนที่จะเข้าประกวดในวันนี้ ซึ่งการประกวดเล่านิทานในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนระดับประถมศึกษา ได้เกิดความสนใจ กระตือรือร้น และเห็นความสำคัญของการอ่าน โดยผ่านการเล่านิทาน จนเกิดนิสัยรักการอ่านและกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เพื่อการกระตุ้นให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทยในด้านการเล่าเรื่องได้อย่างมีคุณค่า เพื่อประชาสัมพันธ์ให้นักเรียน ครู และผู้ปกครองได้รู้จักหอสมุดแห่งชาติชลบุรี ซึ่งเป็นแหล่งการเรียนรู้ท้องถิ่นแห่งหนึ่ง อันจะนำไปสู่การเริ่มต้นของการสร้างเครือข่าย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และสุดท้ายเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาล เรื่องการส่งเสริมการอ่านให้เป็นวาระแห่งชาติอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป สำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมเล่านิทานในครั้งนี้ ประกอบด้วยนักเรียนจากสถานศึกษาระดับประถมศึกษาในจังหวัดชลบุรี ชั้นป สาม ถึงป ห้า จำนวนทั้งหมด ยี่สิบแปด คน ยี่สิบแปด โรงเรียน โดยสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่ง จำนวน สิบเอ็ด คน สิบเอ็ด โรงเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง จำนวน หก คน หก โรงเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชลบุรีเขตสาม จำนวน หก คน หก โรงเรียน สังกัดสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีจำนวน สาม คน สาม โรงเรียน และสังกัดสำนักงานเทศบาลเมืองชลบุรีจำนวน สอง คน สอง โรงเรียน มีคณะกรรมการพิจารณาในการตัดสินจำนวน ห้า ท่าน มีแขกผู้มีเกียรติครูผู้ฝึกสอนครูผู้บันทึกภาพยนตร์ และเจ้าหน้าที่จำนวนทั้งหมด หกสิบ คน รวมผู้เข้ากิจกรรมโครงการนี้ทั้งสิ้น เก้าสิบสาม คน ทั้งนี้การดำเนินงานได้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี ด้วยความร่วมมือร่วมแรงของผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้ฝึกสอน นักเรียน เจ้าหน้าที่หอสมุดแห่งชาติชลบุรีทุกคน และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านคณะกรรมการพิจารณาการตัดสินการประกวด ที่ได้กรุณาให้ความช่วยเหลือแนะนำเป็นอย่างดี คณะผู้ดำเนินงานขอกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี ได้กล่าวเปิดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ประกวดเล่านิทานสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษา และให้โอวาทแก่นักเรียนเข้าร่วมประกวด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ และเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมโดยทั่วกันค่ะ
แห่งชาติชลบุรี ท่านผู้บริหารสถานศึกษา แขกผู้มีเกียรติตลอดจนอาจารย์ที่เป็นคณะกรรมการตัดสินและก็นักเรียนทุกคนนะคะ เออนี่มีความยินดีแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในวันนี้อย่าถือว่าเป็นประธานเลยนะคะถือว่ามาพบปะกันดีกว่านะคะเนี่ยได้ย้ายมาอยู่ที่นี่เป็นเดือนที่ห้าแล้ว ก็ได้มาพบเห็นว่าหอสมุดแห่งชาติจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งในกระทรวงวัฒนธรรมที่นี่ มีการจัดกิจกรรมมีการสร้างผลงานที่น่าประทับใจหลายเรื่องแล้วก็เป็นครั้งแรก ที่ได้ได้ขึ้นมาที่นี่ก็ได้พบได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเป็นความโชคดีของนักเรียนเยาวชนที่นี่ที่มีหอสมุดแห่งชาติตั้งอยู่มีไม่กี่จังหวัดที่มีหอสมุดแห่งชาติว่าหอสมุดแห่งชาติจะต้องมีการจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวตลอดเวลาให้นักเรียนกับเยาวชนได้ทราบว่าหอสมุดแห่งชาติไม่ใช่หอสมุดนิ่งๆนะมีแต่หนังสือเพราะฉะนั้นท่านหอสมุดหัวหน้าได้จัดกิจกรรมเสริมตลอดเวลาซึ่งก็เช่นเดียวกับห้องสมุดโรงเรียนใช่ไหมคะต้องมีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนรักที่จะเข้ามาจับหนังสืออ่านหนังสือกิจกรรมนี้เสริมสร้างนิสัยรักการอ่านจริงๆนิสัยรักการอ่านนี่เราถือเป็นค่านิยมได้เนาะ ตอนนี้กระทรวงวัฒนธรรมกำลังรณรงค์ค่านิยมที่ดีงาม การสร้างนิสัยให้เด็กรักการอ่านนี่เป็นค่านิยมที่ดีงาม มากๆนะคะไม่ใช่เฉพาะเป็นค่านิยมทางด้านศิลปะวัฒนธรรมเป็นค่านิยมของการใช้ชีวิตของ เยาวชนโดยทั่วไป อาจารย์อาจารย์เทพพยักหน้าตลอดเวลา การสร้างนิสัยให้เด็กรักการอ่านมันไม่ใช่แค่รักการอ่าน มันสร้างนิสัยที่ดีต่อเนื่องกันมาเป็นพรวนเลยเช่น สร้างสมาธิฝึกสมาธิ ฝึกสติ นะคะฝึกการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ถ้าเด็กเกิดนิสัยรักการอ่านเมื่อไหร่เนี่ย ปัญหาด้านสังคมหลายๆอย่างจะหายไป เพราะฉะนั้นนี่ต้องขอชื่นชมท่านหัวหน้าหอสมุดแห่งชาติที่คิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาแล้วต้องทำไปเรื่อยๆนะคะเอ่อก็จะได้เอ่อนำเรียน ท่านผู้ว่าการจังหวัดนำเรียนผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมว่าน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีก็รู้สึกดีที่โรงเรียนนักเรียนและก็คณะกรรมการทุกท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและหวังว่าคงจะให้ความร่วมมืออย่างนี้ต่อๆไปนะคะเออเรียนเพิ่งกลับจากเอ่อประเทศเกาหลีไปเที่ยวมาไม่ได้ดูงานนะไปเที่ยวมา เห็นเลยว่าเยาวชนเกาหลีเนี่ย ในขณะที่แต่งตัวเต็มที่นะคะเราจะรู้ว่าอินเทรนด์เกาหลีเนี่ยเป็นยังไงแต่งตัวเต็มที่เลย แต่ในมือถือหนังสือนะเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มเล็กๆนะคะขึ้นรถขึ้นอะไรเขาก็จะเปิดบางทีเขาเปิดดูแล้วก็ชี้กันหัวเราะกิ๊กกักเป็นหนังสืออะไรมีหนังสือติดตัวมีสะพายกระเป๋าหนังสืออยู่ข้างหลังแต่เด็กไทยเราอินเทรนด์เกาหลีเฉพาะ แต่งกายเท่านั้นเองเราไม่อินเทรนด์ค่านิยมที่ดีของเขานะคะคนเกาหลีมีค่านิยมที่ดีรักการอ่านคนอ่านหนังสือมากๆท่านอาจารย์ที่เป็นคณะกรรมการทราบดีหนูหนูทราบดีอ่านหนังสือมากๆยิ่งฉลาด คนไม่อ่านหนังสือ ตามเพื่อนไม่ทันนะคะจะเปิดแต่อินเทอร์เน็ตความรู้ในอินเทอร์เน็ตกับความรู้ที่อยู่ในตำรานี่ต่างกันท่านคณะกรรมการชี้แจงได้นะคะเพราะฉะนั้นอ่านหนังสือมากๆอย่างน้อยๆเริ่มต้นจากอ่านหนังสือพิมพ์ที่นี่มีหนังสือพิมพ์ทุกฉบับก่อนขึ้นมาเนี่ยอ่านไปแล้วหนึ่งฉบับนะคะยกตัวอย่างตัวตัวเด่นเองอ่านหนังสืออย่างน้อยวันละสองฉบับหนังสือพิมพ์นะคะเพราะฉะนั้นอ่านหนังสือมากๆเป็นประโยชน์แล้วก็ เป็นการสร้างความรู้ที่ใครมาโกหกเราไม่ได้นะคะ ก็ สุดท้ายนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้บริหารคุณครูนักเรียนตลอดจนอาจารย์ที่มาเป็นคณะกรรมการที่ให้ความร่วมมือมาสามารถทำให้กิจกรรมของหอจดหมายเหตุนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งและสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณหัวหน้าหอจดหมายเหตุที่จัดกิจกรรมเช่นนี้และคิดว่าคงจะจัดต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้นั้นขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยพระบารมีแห่งองค์พระพุทธสิหิงค์และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชอันเป็นที่เคารพสักการะของพวกเราทั้งหลายได้โปรดดลบันดาลให้การประกวดเล่านิทานครั้งนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นบรรลุวัตถุประสงค์ ทุกประการนะคะดิฉันขอเปิดกิจกรรมการประกวดเล่านิทานในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ